สวัสดีค่ะ เวียร์ ศุกลวัฒน์และมีนพิชยา ควงคู่กันมาพบกับแฟนๆเจ็ดสีตามคำเรียกร้อง กับละครเรื่องใหม่ ล่ารักสุดขอบฟ้าค่ะ
กระแสตอบรับจากละครปิ่นอนงแรงสุดๆ ช่องเจ็ดสีจัดให้ตามคำเรียกร้องของแฟนๆ ค่ะ คู่ขวัญคู่ฮอตเวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพีชยา กลับมาเจอกันอีกครั้งในละครล่ารักสุดขอบฟ้า โดยบริษัทมุมใหม่ค่ายเดิม เรื่องนี้เวียเปลี่ยนลุคจากคุณใหญ่สุดเซอร์มาหล่อเนี้ยบเป๊ะ ในมาดราชองครักษ์สุดเท่ พร้อมปราบหัวใจราชนิกูลสุดเฮี้ยวอย่างมินพีชยา ซึ่งมินเอ่ยปากว่าเล่นเป็นตัวเองสุดๆ ค่ะ
เป็นผู้หญิงแบบเข้มแข็งแข็งแรงแต่ว่าแบบไม่ก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนลุยๆกวนๆนิดนึง
สรุปก็คือเป็นตัวมินนั่นเอง
เสื้อผ้าหน้าผมของพระนางคู่นี้จัดว่าแน่นไม่แพ้กัน แต่ที่ทำเอาสะดุดตาคงจะเป็นต่างหูของหนุ่มเวียร์ที่วิบวับโดดเด่นจนสาวมินต้องเอ่ยปากแซวค่ะ
ใส่ตุ้มหู
สวยเชียร์
สวย
ใส่ ไว้ผมแบบ
สวยหน้าหวานกว่านางเอกอีกค่ะเรื่องนี้
นอกจากนั้นยังยกทัพนักแสดงที่ยกทีมจากละครปิ่นอนงแบบยกทีม ทั้งเหมภูมิพาดิต อูพานุกระติบชวันกร มาร่วมสร้างสีสันกันครบแก๊ง รวมทั้งได้หลุยเฮสดาซันสวมมาดเจ้าชายมาคี งานนี้หลุยฝากอ้อนแฟนๆ ขอกำลังใจด้วยนะคะ
ชุดเจ้าชายก็เต็มมากๆ
ทั้งเสื้อคอเต่านะ แล้วก็มีเสื้อข้างนอกนะ มีถุงมือนะ มีรองเท้านะ มีกางเกงโอ้โห เรียกได้ว่าจัดเต็มอยู่แล้วครับ
ล่ารักสุดขอบฟ้าทางช่องเจ็ดสีไม่นานเกินรอค่ะ
ช่วงหน้ามาติดตามเส้นทางบันเทิงกันต่ออีกสักครู่ค่ะ ภาพยนตร์ Love Syndrome รักโง่ๆอีกหนึ่งผลงานของผู้กำกับพันธรรมทองสัง ที่สะท้อนอีกมุมมองของความรักค่ะ
ธรรมดาตัวเองจะเป็นคนทำหนังที่พุ่งกับคนอื่นอาจจะไม่ค่อยทำอยากจะลองท้าทายตัวเองมาทำหนังที่คนทั่วไปเขานิยมทำก็เลยคิดว่าอยากจะลองทำหนังรัก ได้ไอเดียของการทำรักโง่ๆเพราะว่ามันเป็นความรักที่เรารู้สึกว่าคนเราเนี่ยเมื่อมีความรักสมองมักจะไม่ทำงานแล้วก็อาจจะทำอะไรโง่ๆได้ production ความทุ่มเทบทเขียน2ปีถ่ายและตัดต่ออีก1ปีการถ่ายทำก็จะยุ่งยากพอสมควรอย่างฉากเปิดเรื่องเราก็ปิดสี่แยกอโศกเพื่อถ่ายฉากขอแต่งงานกลางเรื่องก็ไปปิดอนุสาวรีย์เพื่อที่ฉากโตโน่คุยกับแฟนพอจบปุ๊บก็จะเป็นฉากที่สนามบินดอนเมือง ถ้าคุณเคยมีประสบการณ์เคยทำอะไรโง่ๆเมื่อมีความรักเนี่ยอยากให้มาดูเรื่องนี้
Love Syndrome รักโง่ๆ 10 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์
นอกจากเรื่องราวความรักหลากรสในภาพยนตร์ Coffee Please แก้วนี้หัวใจสั่น ยังมีฉากฮาๆจากนักแสดงตลกที่มาสร้างเสียงหัวเราะกันด้วยค่ะ
ภาพยนตร์ Coffee Please แก้วนี้หัวใจสั่นนำนักแสดงตลกแถวหน้าของเมืองไทย ทั้งกล้วยเชิญยิ้ม แอนนาชวนชื่น สมเล็กและค่อมชวนชื่น มารวมกันสร้างความฮา เรียกว่าฉากไหนอยู่ด้วยกันพร้อมหน้า แต่ละคนประชันมุกกันแบบจัดเต็มยกล้อค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลนี่เป็นกาแฟผมมาจ้าง
นี่มาขอเขาพูดใช่ไหมเนี่ย มันไม่มีสาระอะไรเลยเนี่ย
ก็บอกแล้วไงอย่าเอาสาระ
หน้าตาพี่ไม่น่าจะมีลูกสวยเลยนะ
นี่ โอเคไหม
โอ้โห
หนังรักหลากรสกลมกล่อมพร้อมเสิร์ฟนำแสดงโดยอ๋อมอรรคพันธ์ ปิ๊บประวิทย์จักรจันทร์คำสิริ และนางเอกใหม่เจนนี่วรรณิกา Coffee Please แก้วนี้หัวใจสั่น วันนี้ในโรงภาพยนตร์นะคะ
และกลับมาติดตามเส้นทางบันเทิงได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ